ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก่อน ก่อนอื่นมากอดกันก่อน คริสไม่ได้มาแทนใคร คริสแค่มาทำหน้าที่ที่เหลืออยู่แล้วมันว่าง แต่ถ้าน้องรักเขา น้องทำเพื่อเขา และทำเพื่อพี่ และทำเพื่อน้อง น้องรักพี่มาช่าไหม
รักค่ะ
รักมากแค่ไหน
รักมากๆเลยค่ะ
งั้นน้องต้องชนะให้เขาไง
ใช่
เข้าใจปะ
เข้าใจค่ะ
น้องต้องชนะให้เขาไง แค่นั้น
คือทุกๆวินาทีมันไม่มีเวลาจะมาให้เราแบบว่าทำใจอะไรที่มันเปลี่ยนใหม่ปุ๊บมันต้องแบบ catch แล้วก็แบบ adapt ทันที
อืม พี่คริสน่าจะไม่ใจดีแล้วนะซีซั่นเนี้ย
ค่ะ
หนูคือสวย เกิดมาก็คือสวย แต่ว่าพอเข้ามาปุ๊บอะ drop ทำไมอะทำไมสวยแล้ว ฉันเกิดมาสวยแล้วฉันต้องแบบยอมให้คนอื่นแซงเหรอ มันไม่ใช่นะ
มีคนมาพูดอย่างเงี้ยแสดงว่าเราต้องแบบต้อง active ขึ้นอีกเยอะอะ
วันเนี้ยเราทำงานกันเป็นทีมถูกปะเพราะฉะนั้นอะตัวที่เหลือทั้งหมดนั่นอะก็ให้มันรู้สิว่าคนสวยอะยังไงก็ชนะ สวยแล้วต้องเก่งด้วยเข้าใจปะ
ต้องทำให้ได้ค่ะ หนูต้องเก่งขึ้นเรื่อยๆ
ก็ต้องเริ่มสร้างความมั่นใจเพราะว่าทั้งคู่สวยกันคนละแบบหนึ่งสองสามเพลงมาได้เลยค่ะ จูลี่ห้ามทำแบบนี้ คริสไม่ไม่แน่ใจว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างอะเนาะแต่ว่ารู้สึกเหมือนเขาขาดความมั่นใจอะค่ะ มองไกลๆลูก มองเวทีแบบไกลๆ แข่งมาตั้งกี่เวทีแล้ว จูลี่ห้ามลงจากเวทีนะลูก นี่คือเวทีของหนู
พี่คริสเขาก็แบบเฮ้ยไม่ได้สิมองไกลๆสิหนูชอบคนที่แบบจี้เลยจะเอาตรงไหนยังไงไม่งั้นเราก็จะแบบไม่รู้
จูลี่ จูลี่ห้ามหยุดอย่างนั้นเด็ดขาดค่ะ หนูล้มก็ต้องล้ม หนูก็ต้องลุกขึ้นมาใหม่ ถ้ามันจะล้มอ่ะ ก็ล้มแล้วก็แค่ลุก มันก็ the show must go on แค่นั้นเอง น้อง ไม่เห็นจะยาก จูลี่ ไม่เห็นจะยาก จูลี่ ไม่เห็นจะยากเลย ไม่ต้องกลัวล้ม ล้มก็ล้ม ล้มก็ลุก ร้องไห้ทำไมอ่ะ บ้าไม่มีอะไรยากเลย ร้องไห้ทำไม มันเรื่องแค่นี้เองพี่ยังไม่ทันยังไม่ทันได้ดุเลย
ไม่เป็นไรเหมือนขามันล้าตะคริวเริ่มขึ้นแล้วมันก็สั่นมันก็เดินไม่ได้แหละ
ร้องไห้ทำไม ไม่ต้องร้อง
Strong
ไม่ต้องร้องร้องทำไมไปเร็ว ร้องทำไมเรื่องแค่นี้เอง ล้มก็ลุกไม่เห็นเป็นไรเลย
หนูร้องไห้เพราะแบบมันเจ็บอะ
ก็บอกตั้งแต่แรกแล้วไงว่า รู้ตัวว่าสวยก็เลยไม่พยายาม ก็ออกไปก็ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นนะเพราะคนอื่นเขาต้องพยายามกันหมด
Mentor ครับ พร้อมหรือยัง
อยากรู้ว่าเก้าอี้นั้นน่ะ
คุณเต้ปิยรัตน์กันจันลึกครับ
วันนี้เซอร์ไพรส์จะไม่พออีกเหรอคะ จะเอาให้ตายไปข้างหนึ่งเลยเหรอคะ
เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์คือแบบตอนนี้งงหมดแล้ว
โอเคครับ ขอเสียงปรบมือให้แขกพิเศษของผมหน่อยครับ
เป็นไรคะเดินไม่ได้เหรอคะ
แหมก็ได้ข่าวว่าวันนี้มีของประหลาดเกิดขึ้นดิฉันก็อยากจะเป็นหนึ่งในประหลาดนะคะ
สวัสดีค่ะ ประหลาดเลยเหรอ ประหลาดเลยเหรอ ลงจากรถระวังล้มนะคะ
ซ้อมมาแล้วเรียบร้อย
อยู่ดีๆเป็นพี่ตือมาอะไรอย่างเงี้ย จะให้รู้สึกยังไง จะให้รู้สึก จะให้พูดว่าไง
ก็ตลกดีไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ คือจริงๆ รายการนี้ก็เชิญพี่ตือมาหลายครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยคริสก็คิดว่าการตัดสินของเขาก็มันเหมือนกรรมการหลาย ๆ ท่านนะคะ มันแล้วแต่ว่า taste ใครชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
คิดถึงไหมคะลูกเกด
มากค่ะ คิดถึงจนขนลุกไปทั้งตัวเลยค่ะ
คือหนาวใช่ไหมคะ
หนาวค่ะ
โอเคครับ ก่อนจะทะเลาะกันนะฮะ เรามาเริ่มแคมเปญดีกว่าครับ กับ Snail White Winter Runway ครับแรกทีมคริสครับ
ก็จริงๆ ไม่ให้ warm up อะไรเลยเนาะ มาถึงได้รับหน้าที่ปุ๊บ ได้เป็นทีมแรกอีก แต่ต้องชนะอะค่ะ
ตอนนั้นมั่นใจอะตอนนั้นยังไม่กังวลเท่าไหร่ยังโอเค แต่พอมันเริ่มแบบทางโค้งอะเริ่มรู้แล้วว่ามันลื่นนะ
ไม่ควรจะเดินอย่างนี้เลย เธอจะโพสเพื่ออะไรเนี่ย
The show must go on ทุกสิ่งอย่าง แต่เรื่องสตินี่คือเป็นสิ่งที่พี่ชาสอนตลอดเลยคือสติต้องมาต้องนิ่งให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เบื่อนะ ขนาดเรานั่งดูเราก็รู้สึกว่าเราเบื่อนะ เดินช้ามากเขาบอกว่าน้องหนึ่งสองนะคะหนึ่งสองนะคะ ก็ช้า
คนหลังเนี่ยเดินดี คนนี้เดินไม่ดี วิธีเหวี่ยงมือวิธีอะไรเนี่ยใช้ไม่ได้เลย
จูลี่ไม่ต้องคิดเลย เดินไม่ดี โพสไม่ดี ไม่รู้ไม่ดีไปหมดเลย สวยอย่างเดียวอ่ะสวยแต่ไม่เก่ง
คริสว่าตอนซ้อมของทั้งสองคนดีกว่านี้ ความมั่นใจของเขาอันนี้คือเกร็งไปหมดทุกอย่างเลย
แต่หน้าน้องคนนี้ดูประหม่าไปนิดนึง
น้องจูลี่อะค่ะ เขาเหมือนเขาดูเกรงไปนิดนึงเนาะ แต่ว่าน้องเกรซอะคือดูเป็นโทนี่แบร็กสตันมาก จังหวะได้ มีความเป็นธรรมชาติ ดูแพง
ณตอนนั้นน่ะหนูไม่ได้ไปคิดเรื่องนั้นแล้วค่ะว่าจะเดินจังหวะดีไม่ดี เอาแค่ว่าเราเดินได้ตรงทางแล้วก็ไม่ล้มก่อนนะคะ
โอเค จูลี่เกร็งไปหมดทุกอย่างเลย ไม่รู้ว่าเขาไม่มั่นใจอะไรอะ
เดินค่ะเดิน เดินค่ะเดินเดินเดิน
นี่ซ้อมด้วยกันหรือเปล่าคะคู่นี้ นี่ซ้อมแล้วเหรอคะ
ก็ซ้อมมาด้วยกันแล้วก็บอก บอกแล้วบอกให้ทำแล้วเขาได้แค่นี้
พยายามแล้วว่าให้มันพร้อมกันอะแต่บางทีไม่รู้ว่าเราเดินเร็วไปหรือเปล่าหรือเราเดินช้าไปในจุดที่แบบว่ามันไม่พร้อมกันกับจูลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนซ้อมพอแบบเดินตามจังหวะเพลงอะเอาแบบลง on beat อะค่ะ control ยากอะค่ะแต่พี่คริสอยากได้แบบนั้นอะไรเงี้ยซึ่งมันทำได้ช่วงเฉียงนะแต่พอทางโค้งอะมันค่อนข้างจะลื่นเดินไปแล้วจะรู้เองอะค่ะ
พี่คริสก็แบบ เร็วขึ้นเร็วขึ้นเราก็แบบโอเคตาม beat ตาม beat ตาม beat
เดินค่ะเดินเดินเดินฉับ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  แอน ไปเลย
คือไม่ชอบวิธีการ choreograph ของคู่นี้เลย ดูแล้วน่าเบื่อมากเลย
โอเคครับ ทีมแรกครับ
คริสว่าเกรซเดินได้แพงกว่า
หนูว่าหนูสุดแล้วอะสำหรับวันนี้หนูโอเคแล้วอย่างเงี้ย
ได้แค่นี้ก็อาจจะเป็นจุดจบของน้องก็ได้ค่ะ
เราทำตามที่พี่คริสสอนไปเป๊ะๆค่ะ
คนที่อยู่ในทีมเราต้องเป็น fighter ไง ถ้าอยู่ไม่ fight ก็คือก็ไม่ควรอยู่ในเกมเนี้ย
Oh my god จูลี่ bye bye.